มาดูกันที่ข่าวของอำเภอหัวหินกันบ้างค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เปิดงานออมสินสร้างสุขสู่ประชาชน มหกรรมขำกระจาย The Comedian Festival นะคะ โดยธนาคารออมสิน โดยจัดขึ้นที่สวนหลวงราชินี 19 ไร่ เมื่อวันเสาร์ที่ 24 ตุลาคม เวลา 19 นาฬิกา บริเวณเวทีสวนหลวงราชินี 19 ไร่ เทศบาลเมืองหัวหิน ธนาคารออมสิน โดยนายชาติชาย พยุหนาวิชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน จัดงานออมสินสร้างสุข PPTV มหกรรมขำกระจาย The Comedian Festival ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ PPTV โดยนายเขมทัศน์ พลเดช ประธานกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์ PPTV และบริษัทคอมเมดี้เวิลด์จำกัด โดยดร.ธัญญาโพวิจิตรหรือคุณเป็ดเชิญยิ้ม กรรมการผู้จัดการบริษัท ร่วมสนับสนุนการจัดงาน โดยได้รับเกียรติจากดร.ทวีนริศิริกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินกล่าวให้การต้อนรับ มีแขกผู้มีเกียรติพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอหัวหินและใกล้เคียงเข้าร่วมงานจำนวนมาก วัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อมอบความสุขให้กับลูกค้าธนาคาร และประชาชนทั่วไปได้ร่วมกิจกรรม ที่กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 ตุลาคม 2558 สำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการแข่งขันฟุตบอลชายวอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี การประกวดวงโยธวาทิตของสมาชิกธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสิน กิจกรรมการออกร้านจำหน่ายสินค้าของกินของใช้ ผลิตภัณฑ์ประจำท้องถิ่น ร้านดังประจำจังหวัดมากกว่า100 ร้าน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัด บูธให้บริการทางการเงินจากธนาคาร บูธโครงการปณิธานความดีปีมหามงคล และไฮไลท์ของงานในค่ำคืนนี้ที่สร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับประชาชน กับมหกรรมขำกระจาย The Comedian Festival ทั้งการแสดงคอนเสิร์ตจากดาราศิลปิน และศิลปินตลกมากมาย ที่มาร่วมแรงร่วมใจสร้างสรรค์งานดีๆ ส่งมอบความสุขให้กับเมืองหัวหิน
สาธุสาธุบุญกุศลส่วนนี้ที่ข้าพเจ้าได้ปล่อยกบวันนี้ ขอให้ส่งผลถึงชาติ
ได้กับเมียเพราะหน้าเหมือนยาย
และกับข้าวตั้งนานก็ไม่สั่งมาสั่งต้องกูทะเลาะกับเมียเนี่ย จะแดกอะไรก็สั่ง
เกิดข่าวใหญ่ขึ้นในเขตชายหาดหัวหินนะคะ เมื่อชาวบ้านพบคราบน้ำมันถูกคลื่นซัดเข้าชายหาดตลอดแนวกว่า 10 กิโลเมตร เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 27 ตุลาคม ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านบริเวณชายหาดหัวหิน บริเวณชายหาดตะเกียบ ว่าพบคราบน้ำมันลอยเข้ามาบริเวณชายหาด พร้อมกับเศษขยะเป็นทางยาวหลายกิโลเมตร คาดว่าตั้งแต่หน้าชายหาดหัวหินไปจนถึงบริเวณชายหาดคอเขาตะเกียบมีนางสาวไพลินกองพันธ์รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนายดาบตำรวจสรพลรานวลผู้ช่วยนายกเทศมนตรี นายธีรพันธ์จัดพลผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและเจ้าหน้าที่ร่วมลงพื้นที่มีคราบน้ำมันส่งกลิ่นเหม็นฟุ้งกระจายและภายในทะเลจะเห็นคราบน้ำมันลอยเป็นสายถูกคลื่นที่กำลังซัดเข้าฝั่งเป็นระยะระยะจากการสอบถามชาวบ้านบริเวณดังกล่าวพบว่าปรากฏการณ์คราบน้ำมันไม่เคยเกิดปรากฏขึ้นบริเวณชายหาดหัวหินเลยครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรก
คิดว่าน่าจะเกิดจากด้านไกลนู่นหรือว่ามีเรือจมอยู่ด้านนอกครับ
ครับ
แล้วมันจังหวะว่าลมพัดเข้าทางฝั่งอ่าวเขาตะเกียบพอดีครับ
ตะเกียบ
ผมคิดว่าจะต้องอีกมวลนี้มากนะครับจะต้องให้มาช่วยกันดูแลครับเพราะว่ามันน่าจะมากเยอะมากครับที่ดูออกไปนอกครับ
เยอะมาก
มันน่าจะเยอะมากครับไม่ใช่ของน้อยๆครับ
อืม ครับ เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นใช่ไหมน้ำมัน
ไม่เคยครับไม่เคยครับครั้งแรกครับตั้งแต่ผมมานี่มีอายุ50
โอ้
ปีแล้วครับเนี่ยครับ
ส่วนมากจะเป็นขยะ
ตั้งแต่โตมาเนี่ยเป็นขยะครับ
มีเนี่ยน้ำมันเที่ยว
เป็นครั้งแรกที่มีน้ำมันนะครับต้องรีบนะครับหน่วยงานต้องรีบมาช่วยนะครับเพราะจะเยอะมากนะ ดูครับ มันมากไป
นี่ตอนนี้น้ำกำลังลงหรือว่ากำลังขึ้น
น้ำกำลังเริ่มขึ้นมาครับเดี๋ยวจะเกาะมาเรื่อยๆครับ
เริ่มขึ้นมา อ๋อเดี๋ยวจะถึงฝั่ง
จะขยับมาเรื่อยๆครับก็จะขึ้นไปยันนู่นเลยครับอีกสักพักหนึ่งจะขึ้นไปเรื่อยๆ
ด้านนางสาวไพลินกองพันธ์รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินหลังได้รับการประสานจากชาวบ้านและลงพื้นที่พบคราบน้ำมันดังกล่าวตลอดแนวชายหาดอีกทั้งนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำมีคราบน้ำมันติดตัวเลอะเทอะต้องขึ้นฝั่งทันทีเพื่อเช็ดล้างคราบน้ำมันนอกจากนี้ได้แจ้งประสานไปยังหมู่เรือรักษาการวังไกลกังวลให้ตรวจสอบหาสาเหตุรวมทั้งประสานไปยังสิ่งแวดล้อมจังหวัดและกรมควบคุมมลพิษเข้าตรวจสอบคราบน้ำมันดังกล่าวในเบื้องต้นได้รับมอบหมายจากนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนายนพรวุฒิกุลมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเข้าดำเนินการเก็บกวาดขยะและคราบน้ำมันในเบื้องต้นก่อนทำการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมเข้าพื้นที่อีกทั้งประชาสัมพันธ์ให้สถานประกอบการโรงแรมตลอดแนวชายหาดแจ้งนักท่องเที่ยวที่เข้าพักงดลงเล่นน้ำในระยะนี้
เบื้องต้นก็ได้แจ้งสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะคะ กรมควบคุมมลพิษด้วยว่า เกิดเหตุการณ์เช่นนี้จะมีแนวทางยังไงบ้างเพราะว่าหัวหินเราไม่เคยเกิดขึ้นก็เดี๋ยวจะถามผู้รู้นะคะว่าเราจะมีวิธีการดำเนินการกับคราบน้ำมันยังไงจะได้ดำเนินการต่อไปแต่ขั้นแรกก็อาจจะให้ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะโดยท่านนายกสั่งการว่าให้ดำเนินการในเรื่องเก็บกวาดขยะแล้วก็อาจจะมีคราบน้ำมันแต่คิดว่ายังไม่หมดเพราะว่าเข้ามาเรื่อยๆค่ะจากทะเลค่ะ
นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินร่วมมอบเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะเพื่อมอบสุขภาพที่ดีให้แก่ประชาชนในชุมชนและส่วนราชการสถานีตำรวจภูธรหัวหินณบ้านพักข้าราชการตำรวจทางขึ้นช่องประดู่ชุมชนเขาพิทักษ์ นายนพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินพร้อมด้วยนางสาวไพลินกองพันธ์รองนายกเทศมนตรีนายจิรวัฒน์พรามณีรองปลัดเทศบาลหัวหน้าฝ่ายงานโยธาสำนักการช่างร่วมส่งมอบเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งนำติดตั้งไว้ณบ้านพักข้าราชการตำรวจภูธรสถานีตำรวจภูธรหัวหินบริเวณทางขึ้นช่องประดู่ชุมชนเขาพิทักษ์มีพันตำรวจเอกชัยกรศรีล่าเดโช ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ร้อยตำรวจเอกพิเชษชัยมารา รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรหัวหินร่วมรับมอบ สืบเนื่องจากเทศบาลเมืองหัวหินจัดสรรงบประมาณในการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายไปติดตั้งตามชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองหัวหินเพื่อส่งเสริมเรื่องการออกกำลังกายสุขภาพพลานามัยอย่างต่อเนื่องทั้งนี้มีโครงการต่างๆมากมายที่สนับสนุนการออกกำลังกายเพื่อให้พี่น้องชาวหัวหินมีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลโรค ในส่วนของบ้านพักข้าราชการสถานีตำรวจภูธรหัวหินมีหลายหลังคาเรือนเทศบาลเล็งเห็นความสำคัญของครอบครัวของข้าราชการตำรวจจึงได้มอบเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งจำนวน 6 เครื่องอาทิเครื่องบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามเนื้อหลังเครื่องนวดคลายกล้ามเนื้อเครื่องบริหารกล้ามเนื้อหัวใจและการไหลเวียนโลหิตเครื่องบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกหัวไหล่แขนทั้งยืนและนั่งเป็นต้นทั้งนี้ได้ประสานการก่อสร้างลานปูนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้เครื่องเล่นบริเวณจุดติดตั้งในส่วนของชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองหัวหินโดยเทศบาลเมืองหัวหินได้ทยอยดำเนินการติดตั้งเครื่องออกกำลังกายไปตามชุมชนทุกชุมชนอย่างต่อเนื่อง ปิดท้ายกันที่ข่าวของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวลค่ะได้จัดโครงการอบรมศิลปะการสร้างบุคลิกภาพสู่การเป็นนักบริหารให้ก้าวสู่การเป็นนักบริหารมืออาชีพ เวลา 9:30 น.วันที่ 26 ตุลาคม ที่ห้องประชุมปกเกล้าราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณภาพรนาคทิม รองอธิการบดีวิทยาเขตวังไกลกังวล เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการศิลปะการสร้างบุคลิกภาพ สู่การเป็นนักบริหารสำหรับนักศึกษา และคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล โดยมีดร.อภิสิทธิ์ นุชเนตร รองคณบดีกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการ เนื่องจากสังคมไทยได้มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคม การปกครอง ตลอดจนความเจริญทางด้านเทคโนโลยี และสารสนเทศต่างๆ ก้าวสู่กระแสโลกยุคไร้พรมแดนของประเทศไทย จึงได้มีการรับเอาวัฒนธรรมต่างๆ จากต่างประเทศหลายด้าน อย่างไร้ขีดจำกัด โดยเฉพาะความเจริญทางด้านวัตถุทำให้สิ่งดีงามหลายอย่างของไทยสูญหายไปนักศึกษาละเลยในด้านคุณธรรมจริยธรรมวินัยและกฎระเบียบต่างๆ จนทำให้การครองตนของนักศึกษาด้อยลง ส่งผลให้การครองตนและครองงานไร้ประสิทธิภาพ ขาดประสิทธิผล ทางคณะบริหารธุรกิจจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อให้ความรู้ด้านการพัฒนาบุคลิกภาพ ให้แก่นักศึกษานำไปพัฒนาบุคลิกภาพของตน ให้เป็นไปตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีวินัย และปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามกาลเทศะ สามารถครองตน ครองงานได้ในอนาคต เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมสำหรับการอบรมในครั้งนี้มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการกว่า 400 คน โดยมีคุณทัศนีไตรอรุณ อดีตผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ กรมประชาสัมพันธ์ ปัจจุบันเป็นอุปนายกสมาคมผู้ตรวจสอบภายในภาครัฐ และเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตัดสินการมอบรางวัลองค์กร ที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการการเงินการคลังของกรมบัญชีกลาง มาให้ความรู้ในหัวข้อ ศิลปะการสร้างบุคลิกภาพสู่การเป็นนักบริหาร และการพัฒนาบุคลิกภาพ
ให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เขาต้องการ ก็จะต้องมาประชุมคุยกันกับหัวหน้าทั้งหลาย หัวหน้างานหัวหน้าฝ่าย